สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดต ต้นเชอรี่หวานของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ที่ได้ ตัดกิ่งตอนนะคะ มาลงถุงดำนะคะ ตอนนี้ก็ นี่ค่ะ รากออกข้างถุงแล้วนะคะสำเร็จแล้วนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะเห็นว่า ใบเริ่มแตกแล้วนะคะ แล้วก็มีตัวอะไรมาลักกินใบนะคะ ยังหาไม่เจอนะคะ นี่ค่ะ ออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกเดี๋ยวติดลูกติดผลเลยนะคะ นี่ค่ะกำลังแตกกิ่งนะคะ นี่ค่ะ รากออกข้างถุงแบบนี้แล้วนะคะ สามารถที่ปลูกได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ รากออกข้างถุงนะคะ ทุกต้นนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ จะบอกกับคนที่สั่งไว้นะคะว่า ต้องการกี่ต้นก็บอกมาได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีคนสั่งมาเหลืออยู่ไม่กี่ต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์ก็จะจัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ ที่เขาสั่งมานะคะ ใครไวใครได้นะคะ ถ้าช้าก็หมดก่อนต้องรอรอบต่อไปนะคะ นี่ค่ะ รากเริ่มออกแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังส่งได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่า กิ่งเขายังไม่ยาวมากยังไม่เก้งก้างนะคะ นี่ค่ะ รากเริ่มออกจากถุงแล้วนะคะ ทุกกิ่งสมบูรณ์หมดนะคะ ถ้าใครสนใจก็ยังมีพอที่จะแบ่งปันกันนะคะ สำหรับเชอรี่หวานนะคะ เชอรี่หวานของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เมื่อวานนี้ก็มี คุณตา บ้านอยู่คนละหมู่บ้านนะคะ มา มาซื้อพริกนะคะ พริกเม็ดใหญ่ที่บ้านไร่วังพยอมได้ ปลูกไว้ที่ลงคลิปไปนะคะ ก็ ซื้อไปกิโลนึงนะคะ ก็มาเจอเชอรี่อีกนะคะ มาเจอเชอรี่หวานก็เลยเอาไปสองต้นนะคะ ตอนนี้ก็ออกดอกแล้วนะคะ ถ้าเอาไป บำรุงใส่ปุ๋ยดีๆนะคะ กิ่งเขาก็จะแตกใบอ่อนเยอะแบบนี้นะคะ อันนี้ มีหนอนลักกินนะคะ แต่ก็ยังหาตัวไม่เจอนะคะ ก็ รากแตกทุก ทุกกิ่งแล้วนะคะ สามารถที่จะรับไปปลูกได้แล้วนะคะถ้าใครสนใจก็ ยังพอมีแบ่งปันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ รากออกแล้วนะคะก็คือออกทุกกิ่งนะคะ ก็เป็นว่ารับรองว่ายังไงก็ติดชัวร์นะคะ ติดชัวร์ไม่มั่วนิ่มนะคะ นี่ค่ะรากยาวแบบนี้แล้วนะคะข้างล่างก็ออกนะคะ ก็ เรียกว่าสำเร็จอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะสำหรับ เชอรี่หวานของบ้านไร่วังพยอมนะคะนี่ค่ะ รากก็ออกทุกกิ่งนะคะรับประกันคุณภาพนะคะ รับประกันคุณภาพจากบ้านไร่วังพยอมนะคะ อุ้ยเดี๋ยวจะดูกิ่งนี้สิ ว้าวนี่ก็ออกเหมือนกันนะคะออกข้างล่างนะคะข้างบนก็ออกนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นว่าทุกกิ่งสำเร็จหมดนะคะ สำหรับเชอรี่หวานของบ้านไร่วังพยอม รุ่นนี้ก็ตัดมากี่ กิ่งก็สำเร็จหมดทุกกิ่งนะคะ วันนี้ก็ เลยพามาอัปเดตให้ดูนะคะเพราะว่ามีคนถามเข้ามานะคะว่าที่ตอนชำไว้ใช้ได้หรือยังนะคะก็บอกว่า ใช้ได้แล้วนะคะวันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ดูรากนะคะ เผื่อเขาดูอยู่จะได้ รู้นะคะว่า จะสั่งกี่ต้นก็ตัดสินใจได้เลยนะคะราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ วันนี้ก็เลย พามาชมมาอัปเดตนะคะเชอรี่หวานของบ้านไร่วังพยอมว่า รากออกสมบูรณ์แล้วนะคะบ้านไร่วังพยอมก็จะจำหน่ายแล้วนะคะไม่ต้องรอแล้วนะคะสั่งปุ๊บส่งปั๊บนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ